สดๆจากทะเลจ้าหมึกสดๆแบบนี้ทำเมนูอะไรก็อร่อยนะคะ ผลงานวันนี้ของเราจ้า หมึกกระดองล้วนๆเลยค่ะมีหมึกห้อมมาสองตัวเล็กๆเท่านั้นเองหมึกดองล้วนๆเลย วิ่งกลับมานะคะ ถึงในคลองด้านในแล้วนะคะลุดปากหลงเข้ามา เดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปเพเพนะคะเพื่อไปซ่องมึกค่ะไปค่ายมึกกันนะคะ หลังจากที่เรากู้ลอบกันมานะคะ ประมาณเกือบเกือบสามสิบโลจ้า ไปค่ายมึกกันจ้า